เรามาดูการบอกวันที่กันนะคะ เราจะมาดูการบอกวันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบ ของภาษารัสเซีย มันจะดูเหมือนยาวนะ เป็นคำที่ยาวค่ะ แต่ว่าเราก็จะมีหลักจำอยู่นะ ก็คือวันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ อ่า สิบเก้า เนี่ย เราก็เหมือนกันเอาเลข หนึ่ง สอง สาม จนถึง เก้า เนี่ยนะคะ มาต่อกับคำว่า nадцатое nадцатое นะ วันที่ สิบเอ็ด เลขหนึ่งก็คือ один ใช่ไหมคะ แล้วก็มาต่อกับ nадцатое วันที่ สิบเอ็ด ก็จะได้ว่า одиннадцатое одиннадцатое นะ วันที่ สิบสอง เลขสองคือ два แต่พอเป็นวันที่ สิบสอง เนี่ยเขาจะใช้ две นะ แล้วก็มาต่อกับ nадцатое двенадцатое двенадцатое นะ วันที่ สิบสาม เลขสาม ก็คือ три ใช่ไหม วันที่ สิบสาม ก็คือ тринадцатое тринадцатое.